คืบหน้าล่าสุดการเพิ่มเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าค่ะล่าสุดไปถึงไหนแล้วและที่สำคัญค่ะในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการช่วยเหลือสวัสดิการบำนาญถ้วนหน้าหรือไม่นะคะจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และวันนี้ข่าวดีค่ะแจ้งข่าวในส่วนของตารางการจ่ายเงินของเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะสามกลุ่มเปราะบางเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเป็นวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงินอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะวันนี้นันพาคุณผู้ชมไปเช็คแล้วก็ติดตามในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะว่าเงินจะเข้าวันที่เท่าไหร่แล้วก็ความคืบหน้าของการเพิ่มเงินสวัสดิการบำนาญถ้วนหน้าในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่มีการชี้แจงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากท่านวราวุฒิศิลปะอาชาด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเงินจะได้วันไหนค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะวันที่ สิบ พฤศจิกายนตรงกับวันอาทิตย์จึงต้องเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นค่ะเป็นวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนการรับเงินยังคงได้รับสิทธิ์นะคะเหมือนเดิมตามปกติแบบขั้นบันไดเลยอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะรวมไปถึงเงินเบี้ยผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดด้วยเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันค่ะแต่สำหรับพี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่สอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยสวัสดิการแบบถ้วนหน้าในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่จะมีการปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทนั้นจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรหลังจากที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะออกมาแจ้งข่าวเรื่องนี้ว่าจะมีการปรับเพิ่มแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในการปรับเพิ่มแต่อย่างใดเลยล่าสุดค่ะในส่วนของสสจังหวัดชลบุรีนะคะก็ได้มีการทวงถามนะคะในเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและก็ได้คำตอบจากท่านวราวุฒิศิลปะอาชาแบบนี้เลยค่ะ
เฉพาะถัดไปนะครับเป็นกระทู้ถามที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ครับเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ ออของท่านสถิระเผือกประพันธ์นะครับถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมสถิระเผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับขอบพระคุณท่านประธานที่ผมไม่ได้มีโอกาสท่านกระทู้ถามแยกเฉพาะที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งเป็น ความหวังนะฮะของผู้สูงอายุ มีคำถามและเราความหวังเป็นเสียงเดียวกันว่าเบี้ยผู้สูงอายุของท่านเนี่ยจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับอยากจะรอฟังคำตอบจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับผมขออนุญาตถามคำถามแรกครับท่านประธานครับฝากนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับว่าท่านมีนโยบายขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขออนุญาตตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกท่านสถิระเผือกประพันธ์นะครับจากจังหวัดชลบุรีนะครับ ต้องเรียนท่านประธานว่าเป็นประเด็นที่ไม่ใช่แค่เฉพาะท่านสมาชิกครับที่ถูกถามผมเองก็ถูกถามเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์เศรษฐกิจขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีครับท่านประธานครับว่าปัจจุบันนั้นเรามีการให้เบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดอยู่ก็คือ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็แปด เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับแล้วก็ หนึ่งพัน บาทซึ่งจากจำนวนผู้สูงอายุประมาณ สิบสอง ล้านกว่าเกือบ สิบสาม ล้านคนในขณะนี้มีได้อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคน อันนี้ขั้นตอนในการที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุครับท่านประธานครับตอนนี้มีอยู่สองแนวทางแนวทางแรกครับท่านประธานเป็นแนวทางที่เกิดขึ้นจากการที่คณะกรรมการส่งเสริมและจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติหรือว่ากสคนะครับได้มีมติที่ประชุมเมื่อปลายปีที่แล้วครับ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าให้มีการพัฒนานะครับเพิ่มเบี้ยยังชีพ ในลักษณะที่เป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมคือยังเป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ให้ถ้วนหน้านะครับแต่ว่าจะเพิ่มจาก หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทนั้นเนี่ยเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน บาท และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเสนอผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกนะครับถ้าจะได้อยากได้ตัวเลขนะครับซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้จำนวนเม็ดเงินเนี่ยนะครับท่านประธานครับจากปกติที่เราจะต้องใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าใช้มาตรการเดิมนั้นเราจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เกือบ เก้าหมื่นหกพัน ล้านแต่ถ้าเกิดเป็นงบประมาณขั้นบันไดแบบใหม่นะครับคือเพิ่มขึ้นอย่างละนิดน้อยแล้วก็ยังไม่ถ้วนหน้านั้นเนี่ยจะเพิ่มจาก เก้าหมื่นหกพัน เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับนี่คือแนวทางที่ทางคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติได้มีมติประชุมกันไปแล้วก็ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับผ่านทางเลขาครม.ไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง เมื่อตอนเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกิดขึ้น นะครับทางครม.ก็ได้ส่งเรื่องตีกลับมาที่กระทรวงพม.และตอนนี้กระทรวงพม.ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนส่งเรื่องยืนยันกลับไปที่ครม.ใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นขั้นบันไดแบบใหม่นะครับคือยังไม่ให้ถ้วนหน้าแต่เป็นขั้นบันไดที่เพิ่มขึ้นคราวนี้มีอีกแนวทางหนึ่งครับท่านประธานครับแนวทางที่สองเป็นการ เพิ่มเบี้ยสวัสดิการให้เป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าไม่เป็นขั้นบันไดนะครับซึ่งแนวทางนี้มาจากการประชุมของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะครับผมเป็นประธานเองนะครับแล้วเราก็นำเสนอไปยังคณะกรรมการของแก้ไขปัญหากระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม แนวทางแบบนี้นะครับจะทำให้พี่น้องผู้สูงอายุทุกคนครับได้เบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าก็อยู่ในขั้นตอนที่ทำนองเดียวกัน เรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางกระทรวงพัฒนาสัง เอ่อ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นกำลังขอความเห็นจากหลายๆหน่วยงาน แล้วก็ที่จะนำเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีนะครับ ต้องเรียนว่าประเด็นเรื่องการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนั้นนะครับพวกเราเองอยากจะเพิ่มให้จริงๆ อย่าว่าแต่ หนึ่งพัน บาทเลยครับท่านประธาน สามพัน บาทก็อยากจะขึ้นให้ ดังนั้นถามว่ากระทรวงพมเรามีนโยบายที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุไหมมีนะครับสองแนวทางอย่างที่ผมได้กล่าวเบื้องต้น หนึ่ง เป็นขั้นบันไดแบบใหม่ยังไม่ถ้วนหน้า ซึ่งเรากำลังจะเสนอความเห็นเข้าครม.กับสองเป็นการเพิ่มแบบ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ซึ่งอันนี้จะเป็นภาระทางงบประมาณที่ค่อนข้างหนักหนาสากันอยู่นะครับอยู่ในขั้นตอนที่ขอความเห็นด้วยเช่นกันนะครับขออนุญาตกราบเรียนเบื้องต้นเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ล่ะค่ะคุณผู้ชมการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุการเพิ่มสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงต้องรอแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องรัฐบาลจะช่วยเมื่อไหร่อย่างไรนั้นจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะอย่าหยุดนะคะคุณผู้ชมต้องเป็นกระบอกเสียงให้กันและกันอย่างน้อยสวัสดิการตรงนี้ผู้สูงอายุก็ต้องได้รับสิทธิ์เพราะว่าติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ